สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภากรศรีแห่งโคตร เป็นตัวแทนของห้องป.2/3 ค่ะ จากกิจกรรมที่หนูได้เรียนรู้ในช่วงเรียนออนไลน์ คุณครูสอนเกี่ยวกับการอ่านบทอาขยาน การเขียนสรุปนิทาน และการอ่านคำจากภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธินัดดาพรเหลาทอง อยู่ป.2/3 เลขที่ 28 ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพรปุณณาประดับกิจ อยู่ป.2/3 เลขที่ 22 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านบทอาขยาน สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอง อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลอมลม แม้ล้อลามหยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดที่เขบขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชัย นามสกุลตุกุมาพันธ์ เลขที่ 1 อยู่ป.2/3 วันนี้จะมาสรุปเรื่อง ความกตัญญู ใครทำเช่นไรก็ได้ เช่นนั้น เราทำไม่ดีกับพ่อแม่ ไว้อย่างไร ลูกของเราก็ทำไม่ดีกับเราเช่นนั้น ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยา ชันเงิน เลขที่ 23 ป.2/3 วันนี้จะมาอ่านเรื่องความกตัญญูค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใครทำเช่นไร ย่อมได้เช่นนั้น การที่เราทำแบบอย่างที่ไม่ดีต่อบุปการี อย่างไรลูกก็จะทำเช่นนั้นกับเราได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชินอาจจะชอบชื่อว่าฟีนะครับป.2/3 เลขที่15ผมจะมา ท่อง อาขยานเรื่องสักวากันนะครับ สักวาวานอื่นมีมือแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม ยินประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามยามยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีภัย ไม่ ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมมือหน้า ละอาเอ่ยสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญวัฒน์เอิบสุข ป.2/3 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านบทอาขยานค่ะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะโน้มจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล่อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปอกัญญาในพรพิทักษ์อยู่ป.2/3เลขที่33ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำข้าวผัดไข่ใส่หมูสับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายดานพัฒน์เจริญอยู่ชั้นป.2/3 เลขที่24วันนี้ผมจะมาทำข้าวคลุกกะปิครับ ก่อนอื่นให้ใส่กะปิลงไปก่อนครับ คนครับ ใส่ข้าวลงไปครับ คนให้กะปิกับข้าวมันคู่กันครับ
ใส่ซอสหอยลงไปครับ1ช้อนครับ ใส่คนอร์ลงไปด้วยครับ คนครับให้มันเข้ากันครับ ใส่จานครับ หอมมากเลยครับ ขอบคุณครับ